สวัสดีค่ะ สวัสดี วันนี้ก็เป็นวันที่ 27 พฤศจิกา 65 นะคะ วันนี้ก็เป็นวันอาทิตย์นะคะ จะมาลงสองตัวบนกับสามตัว ชุดสามตัวบนตรงนะคะ ก่อนอื่นก็เรามาดูคำเตือนกันก่อนเนาะ นี่นะคะ ขอฝากช่องพี่ช้างนำโชคด้วยนะคะ ช่องนี้เป็นเพียงแนวทางเท่านั้น ในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะ ไม่สนับสนุนการพนัน หรือสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณเป็นการรับชมคลิปวิดีโออันนี้นะคะ ท่านผู้ชม ท่านเพื่อนๆ พี่ๆ ทุกท่านค่ะ สองตัว สองตัวบนกับสามตัวบนเอามาเขียนรวมกันนะคะ มาสรุป อันนี้หมายถึงว่าตัวเลขสรุปเนาะ สรุปสามตัวบนกับสองตัวบนนะคะ ส่วนสองตัวบนก็คือเอาจากตรงนี้มา เพราะว่าวันที่ลงคลิปอันเนี้ย กลับมาดูย้อนหลัง เพราะว่ามันลืมเขียนตองแปดนะคะ มันจะมีตองแปดด้วยนะคะ มันเขียนแต่อะไรนะ 89 แต่ความจริง 89 หรือตองเก้าเนี่ย เก้าเนี่ย หลักหน่วยเก้าอ่ะ ไม่ต้องเอาอ่ะ พี่ช้างไม่เอาอะค่ะ ตองไอ้เลขเก้าอ่ะ หลักหน่วยเลขเก้าเนี่ยตัดออกเลยอะค่ะ เพราะว่าถ้าตัดออกแล้วรู้สึกว่าหลักหน่วยเลขเก้าเนี่ยไม่น่าจะมานะคะ นี่นะคะ อันที่พี่ช้างชอบนะ ชอบเป็นส่วนตัวนะคะ ว่าน่าจะ จะวงไว้ดีกันเนาะ วงไว้ดีกา ส่วนตัวพี่ช้างชอบก็คือ ถ้าสมมติมันมาเลขแปดนะคะ ก็น่าจะเป็นไปได้ก็คือตัวนี้ หรือตัวนี้นะคะ หรือเป็นตัวนี้นะคะ ถ้าเป็นเลขเก้าก็น่าจะเป็นตัวนี้นะคะ ตัวไหนอีก ตัวไหนอีก ตัวนี้อีกนะคะ ก็เอาไปซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ เผื่อจะถูกรางวัลที่ 1 เนาะ เผื่อจะเฮงเข้าทั้งหกตัวนะคะ อันนี้ก็แล้วแต่ท่านผู้ชมที่จะชอบนะคะ แต่ส่วนตัวที่ฉันก็คือจะชอบประมาณนี้ค่ะ แต่ถ้าความจริงอ่ะก็เอาทั้งหมดเนี่ยค่ะ ที่ฉันก็จะไปหาซื้อทั้งหมดเนี่ยค่ะ เนาะ กันไว้ เพราะว่ามันก็ไม่ใช่ว่าเยอะเนาะ 2 4 6 8 10 11 ชุดนะคะ 11 ชุด ชุดที่เราไม่ค่อยชอบก็ใส่น้อยๆ เนาะ ก็แล้วแต่ท่านผู้ชมนะคะ ชอบก็เอา ไม่ชอบก็ผ่านนะคะ เรามาดูกัน ส่วนสามตัวบนตรงเนาะ ชุดสามตัวบนก็คือ ถ้าสมมติว่ามันมาเลข 8 นะคะ ส่วนตัวของพี่ช้างนี่น่าจะเน้นหลักร้อย หลักร้อย หลักร้อยเป็นอย่างนี้ ถ้าส่วนตัวพี่ช้างนะ ก็จะเน้นตัวนี้ค่ะ เน้นตัวนี้นะคะ แล้วก็เน้นตัวนี้ นะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะ มาดูกันว่าตัวไหนอีก ตัวนี้นะคะ ท่านผู้ชมคอยดู เอ้ย ดูไว้ แคปไว้ก็ได้นะคะ เพราะว่ารู้สึกว่า อย่างนี้ แคปท่อนนี้หนึ่งท่อนเนาะ แคปท่อนนี้หนึ่งท่อน มันยาวเกินไป มาแคปอีกท่อนนี้เนาะ อย่างนี้นะคะ แคปอย่างนี้หนึ่งท่อน แคปไว้ให้ดูว่ามันจะเข้าหรือเปล่าคะ นี่แคปไว้เลยนะ นี่นะคะ แล้วก็มาแคปท่อนล่างนี่อีกนะคะ อย่างนี้นะคะ ว่ามันยาวเกินไป มันไม่เข้าจอ เพราะว่าสามตัวบนตรงเนี่ย สามตัวบนตรงเนี่ยมันจะมีอยู่ 24 ตัวนะคะ 24 ชุดนะคะ อย่างนี้นะคะ เดี๋ยวจะนับให้ดู 2 4 6 8 10 12 14 16 นะคะ แล้วก็ 18 นะคะ 20 นะคะ 22 นะคะ 24 นะคะ มีแค่ 24 ตัวนะคะ นะคะ ท่านผู้ชม ก็ใส่ตรงๆ ไม่ต้องเปลืองสตังค์เยอะ เอาน้อยๆไว้ก่อน อย่างน้อยก็ 24 ตัวก็มันก็ไม่ต้องลงทุนอะไรเยอะมากมายนะคะ ส่วนไอตัวที่เน้นเนี่ย ส่วนใครอยากจะกลับก็กลับด้วยก็ได้นะคะ ตัวที่เน้นนะคะ แล้วแต่ท่านที่จะชอบนะ ถ้าว่าเลขของท่านน่ะ ตรงเลขเด็ดของท่านตัวไหนก็เลือกเอาตัวนั้นก็แล้วแต่ท่านนะคะ อันนี้สูตรรวมๆกันแล้วเอามาจับคู่นะคะ เพราะว่าอย่างสูตรหลัก 10 อันนี้ก็งวดแล้วอ่ะ มันมีแค่ตัวเดียวนะคะ แต่งวดนี้มันมีสองตัว มันก็เดินดีอยู่ มีท่านผู้ชมท่านหนึ่งเอาไปวิ่งก็ได้ตังค์นะคะ สูตรตัวนี้นะคะ แต่งวดนี้ก็ขอภาวนาว่าขอให้เดินต่อเนื่อง เดินยาวข้ามปีเลยค่ะ ขอภาวนาว่าขอให้เดินยาวข้ามปีเลยค่ะ จะได้มีเงินเอาไปใช้หรือเอาไปทำบุญกันบ้างนะคะ บางคนก็ไม่มีงานทำก็ขอไปลงทุนน้อยๆเนาะ ค่อยๆปั้นไป ก็เผื่อจะได้มีเงินเอามาเลี้ยงลูกหรือเลี้ยงพ่อแม่เนาะ ก็มันก็ไม่มีอะไรมากแล้ว อันนี้ก็สรุปไปแล้ว เดี๋ยวจะมาเขียนตัวเด่นนะคะ เดี๋ยวนะคะ เด่นบนนะคะ นี่มาเขียน นี่นะคะ เดี๋ยวจะเขียนเด่นบนล่างนะคะ เด่นบนล่างวิ่ง ไม่ต้องเขียนแล้วก็ วิ่งก็แล้วกันเนาะ เด่นก็แล้วกันเนาะ เด่นบนล่าง อย่างนี้ก็แล้วกันเนาะ เนาะ อันนี้เนาะ วิ่งเลยค่ะ วิ่ง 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 เขียนยังไงดี เขียนตรงนี้ดีกว่าเนาะ นี่นะคะ แล้วแต่จะวิ่งบนวิ่งล่างก็แล้วแต่นะคะ อันนี้คือตัวเด่นค่ะ ตัวเด่นนะคะ ท่านผู้ชม ถ้าว่าท่านไหนได้ดูคลิปมันจนจบอะ จะรู้ว่าอันไหนพิเศษ อันไหนไม่พิเศษนะคะ บางคนดูคลิปไม่จบก็ไม่รู้เรื่องนะคะ ก็ขอให้ท่านผู้ชมติดตามไว้ทุกๆคลิปก็ยิ่งดี เพราะว่าตัวไหนเด่น ตัวไหนเข้า ท่านผู้ชมถ้าท่านใดอยากจะถูกเลขถูกหวย มันๆนะคะ ก็โปรดติดตามไว้ดูขอถ้ามีเวลานะคะ ถ้าไม่มีเวลาก็แชร์เอาเก็บไว้ก่อน ค่อยมาดูทีหลังนะคะ ถ้าว่าท่านดูทุกๆคลิปท่านจะเข้าใจเลยอะว่าตัวไหนมันอาจจะมาหรือไม่มา ตัวไหนมีเปอร์เซ็นต์มากกว่าตัวไหน อย่างเงี้ยค่ะ ถ้ารู้ทุกคลิปนะ รับรองว่าถูกแน่นอนค่ะ แต่บางคนไม่ได้ดูทุกคลิป มันก็ดูข้ามไปบ้าง มันก็เลยไม่รู้ว่าต้นเหตุมาจากไหน มันจะเข้าหรือไม่เข้าละเขาก็ไม่แน่นอน เพราะเขาไม่ได้ดูตั้งแต่ต้นนะคะ ก็คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากก็ขอให้ท่านผู้ชมจงถูกจงปังจงเฮง ให้ได้ถูกให้ได้แม่นให้ได้เงินได้ทองเยอะๆนะคะ ขอให้สมมังปรารถนาอย่างดังใจนะคะ ทุกๆท่าน ขอให้เฮงๆนะคะ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อน ขอให้เฮงเมื่อวันที่ 1 ธันวา 65 เนี่ย ก็ขอให้เฮงๆ ถูกๆ ถูกหวยรวยเบอร์กันทั้งประเทศเลยค่ะ <laughs> ขอเอ่ยพรขอถูกทั้งประเทศเลยค่ะ โอเค เท่านี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ